เพลงบางเพลง อาหารบางมื้อ สถานที่บางแห่ง หนังบางเรื่องอะ มันก็อาจจะยังมีอิทธิพลกับเราค่อนข้างมาก เพราะนั่นมันอาจจะเป็นสิ่งเดียวก็ได้ที่ยึดเหนี่ยวความทรงจำระหว่างเรากับเขาไว้อยู่
จริงๆตอนนั้นก็ดีนะ ถ้าเรานึกถึงประโยคเนี้ยในแบบที่อยากกลับไปอ่ะมันเป็นประโยคที่เจ็บปวด แต่ถ้าเรานึกถึงประโยคเนี้ยในแบบที่จริงๆตอนนั้นก็ดีนะ
อืม
ตามความหมายของมันเลยอ่ะ มันก็ทำให้เราตระหนักได้ว่าช่วงชีวิตเรามีช่วงเวลาที่สวยงาม
Amarinbooks Podcast.
คิดมาก Podcast ซีซั่นสาม
สวัสดีครับ ผมคิดมากครับ
สวัสดีค่ะ พาฝันค่ะ
สวัสดีครับ ผมสอนคิดมาก
สวัสดีค่ะ พาฝันค่ะ
อ่า ปอมครับ วันนี้นะครับ เราก็ยังจะ เขาเรียกยังไม่ move on นะ ยังคงจะมาพูดคุยเรื่องความรักเหมือนเดิมนะ
อืม
หลังจากที่ผ่านไปใช่ไหม มันมีเรื่องของรักแท้นะ มันมีเรื่องของการที่เรายังลืมเขาไม่ได้ แต่อี พีเนี้ยมันน่าสนใจนะครับ
อือฮึ
ต้องบอกว่าคนที่เลือกคำถามนี้มาเนี่ย คือทางปอมนะครับ หรือคุณพาฝันเองนะครับ คือหลังจากนี้เนี่ยเราจะพูดกันว่า เอ๊ะ stage เนี้ยเรารู้สึกว่าคำถามของ อี พี เนี้ยมัน stage ที่ move on ได้แล้วนะ คือหมายความว่า
อ่า
เลิกกันไปนานแล้ว แล้วเราก็แบบเหมือนกับลืมๆเขาไปได้แล้วอะ แต่ทำไมเมื่อไหร่ก็ตามที่เคยฟังเพลงบางเพลงด้วยกัน เป็นเพลงที่เคยฟังด้วยกันกับเขาอะ เพลงนั้นเนี่ยมันกลับยังมีความหมายกับเราอยู่ เออ เดี๋ยว point point ของ อี พี นี้คือสิ่งนี้เลยนะ แต่เราคิดว่าบางทีเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องเป็นเพลงก็ได้นะ อาจจะแบบเลิกกันไปนานแล้ว แต่ไปสถานที่ที่เคยไปด้วยกัน ไปกินร้านอาหาร หรือแม้กระทั่งกินเมนูที่เคยกินด้วยกันครั้งแรก หรือเคยดูหนัง ดูหนังที่เคยดูด้วยกันอะไรแบบเนี้ย แล้วทำไมพอย้อนกลับไป สิ่งเหล่านั้นมันยังมีความหมายกับเราอยู่ ต้องถามคนที่เลือกคำถามก่อน
ยากเลยอ่ะ เอาจริงๆคือจำไม่ได้ด้วยว่าเป็นคนเลือก แล้วก็เอ่อในในชีวิตเราจริงๆแล้วอ่ะเรามีวิธีจดจำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตจากอาหารมากกว่าเพลง
อืม อ้าวจริงเหรอ?
อันนี้อาจจะฟังดูแปลกนิดนึงแต่ว่าเชื่อไหมว่าเราแบบมีแฟนนุ้งนิ้งอ่ะแฟนแบบแฟนถือกระเป๋าอ่ะแบบแฟนที่ไปรับหน้าโรงเรียนแล้วช่วยถือกระเป๋าให้อะไรเงี้ยครั้งแรกตอนมัธยม
อือฮึ
โจทย์จนกระทั่งทุกวันเนี้ยเราอะยังจำได้หมดเลยนะว่าคนทุกคนที่เราเคยคบหรือแบบเคยคุยจนเกือบจะคบอะ
อืม
เขาชอบกินอะไรกันบ้าง
เป็นคนใส่ใจเรื่องการกิน
พูดง่ายๆคือตะกละใช่ป่ะ
แต่แต่ ไม่ แต่ลักษณะเธอไม่น่าจะเป็นคนชอบเพลงขนาดนั้นเลยเนาะ
พูดพูดได้อีกทางว่าตะกละใช่ไหม
อืม
เออจริงๆคือเหมือนกับว่าเออเหมือนเราเหมือนเราจำเหมือนเราจำจากอาหาร
อือฮึ
จำแบบจำมื้อแรกที่กินด้วยกันคือถ้าสมมติว่านึกขึ้นได้ว่าวันนั้นกินอะไรก็จะสามารถนึกส่วนอื่นๆของความทรงจำเช่นแบบวันนั้นไปไหนวันนั้นใส่ชุดอะไรหรือแบบวันนั้นมีประโยคไหนที่คุยกันอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ ๆ
อืมเราคิดว่าในเพลงก็คงเหมือนกันน่ะคือมันคงมีคนบางคนซ่อนอยู่ในเพลงบางเพลงสำหรับทุกคนเสมอ
อืม อืม
เหตุผลมันคงเพราะว่าเราเรารู้สึกว่าช่วงเวลานั้นมันพิเศษมากๆแบบมากๆจริงๆอ่ะแล้วก็เราเลย register มันกับอะไรสักอย่างหนึ่งข้างในหัวเราแบบบรรยากาศหรืออะไรสักอย่างที่มันแบบพบในบรรยากาศนั้นๆแล้วเมื่อเรากลับไปเจอกลับไปเห็นบรรยากาศนั้นๆน่ะมันก็เลย remind เรากลับมาถึงความความพิเศษหรือคนพิเศษในช่วงนั้นๆอีกทีหนึ่งก็เป็นไปได้อันนี้ก็คือเหมือนเป็นแบบทฤษฎีมั่วซั่วที่คิดขึ้นเองนะแต่ว่าเออเรารู้สึกว่ามันคงมีกับทุกคนแหละมั้งแบบเหมือนแบบเพลงบางเพลงที่ที่เราแบบเก็บไว้ใน playlist ในแบบมือถือในแบบทั้งหลายทั้งปวงแล้วแบบเรากดข้ามทุกครั้งแล้ววันไหนที่เราเผลอไม่กดข้ามอ่ะ
อืม อืม
พอเผลอฟังมันไปเกินหนึ่งท่อน intro แล้วแล้วแบบเนื้อเพลงมันปรากฏขึ้นมาแล้วเราจะนึกถึงใครบางคนน่ะไม่รู้ว่าพี่สอนเคยเป็นหรือเปล่าเหมือนกัน
นึก นึกออก เพราะว่าจะบอกว่าไม่ใช่แค่เรื่องกับเรื่องความสัมพันธ์นะ อันเนี้ย
อืม
มันก็คล้าย ๆ กับปอมพูดอะ มันไม่ใช่ทฤษฎีที่เราไปเจอ น แบบที่เป็นหลักการจริง ๆ แต่มันเป็นสิ่งที่เรารู้สึกจากประสบการณ์ เช่น ส่วนตัวของพี่นะ อย่าง ร เรื่องเรียนเนี่ย เป็นคนที่เวลาอ่านหนังสือสอบเนี่ย จะชอบฟังเพลงไปด้วย แล้วอ่านไปด้วย
อ่าฮะ
แล้วแล้ว แต่ว่าจะฟังเพลงซ้ำ ๆ นะ จะมี จะมีเซตของมันอยู่ แล้วทีนี้เนี่ยพอสอบปุ๊บเนี่ย พอเรานึกถึงเพลงนั้นในใจปุ๊บอะ มันเหมือนกับสิ่งที่เราอ่านอะ มันจะตามมา อันนี้ไม่ได้แบบเป็นเทคนิค เป็นเทคนิคส่วนตัวนะ คนอื่นจะไม่ อาจจะไม่ได้ผลหรืออะไรก็ได้ มันเลยทำให้
คนอื่นก็คือจำเนื้อเพลงคือถ้าเป็นเราก็คือแบบมัวแต่ร้องเพลงนั้นแล้วก็จำเนื้อหาสอบไม่ได้
ใช่ แต่กลายเป็นว่า ดนตรีมันดึง memory ของเราได้อะ เราก็เลยว่ามัน อา น่าจะเป็นเหตุผลเดียวกันกับที่ การที่เราคิดถึงใครบางคน แล้วเราได้ไปฟังเพลงเพลงนั้นน่ะ มันทำให้รู้สึกกลับไปนึกถึงภาพตอนนั้น ตอนที่เคยรู้จักกัน เคยมีวันดี ๆ ร่วมกัน กลับไปนึกถึง เรา เราคิดว่ามันอาจจะไม่ กับสำหรับบางคนนะ อาจจะไม่ได้กลับไปรู้สึกเพราะเพลงเพลงนั้นหรอก แต่เพลงเพลงนั้นน่ะทำให้เราจดจำความรู้สึกในวันนั้นได้มากกว่า อะไรแบบเนี้ย
เหมือนเหมือนมันมีหน้าที่ก็คงเหมือนกับที่เราพูดแบบเรื่องอาหารน่ะ
อืม
คือเหมือนมัน เวลาเราแบบไปกินเมนูที่แบบเหมือนเป็นเมนูโปรดของเขาหรือว่าไปฟังบางเพลงที่เหมือนมันเคยฟังด้วยกันอะไรเงี้ยมันเหมือนมันคงเป็นประสาทสัมผัสเนาะที่แบบหูหรือว่าหรือว่าแบบลิ้นเราอะไรเงี้ยมันจำความรู้สึกที่มันเกี่ยวข้องได้อะแล้วมันก็เลยไปขุดเอาบางสิ่งบางอย่างที่มันแสนจะพิเศษที่มันเกี่ยวข้องกับสิ่งนั้นๆณช่วงขณะนั้นออกมาอืม
เมื่อกี้เนี้ยพอ พอปอมโยงใช่ไหมว่าสำหรับปอมเนี่ยเป็น เป็นเรื่องความทรงจำเรื่องความสัมพันธ์เนี่ยจะเชื่อมโยงกับอาหาร มันทำให้พี่เกิดความสงสัยขึ้นมาอย่างหนึ่งนะ อาจจะแบบคิดแปลกๆหน่อย คือเหมือนกับที่ปอมพูดว่า
ค่ะ
เช่นมันจะมีเพลงบางเพลงใน เพลย์ เพลย์ลิสต์อะที่เกี่ยวกับความสัมพันธ์อาจจะจบลงไม่สวยงามหรือก็ตาม มันทำให้เพลงเพลงนั้นเนี่ยเรากดข้าม เราไม่อยากฟัง ไม่อยากได้ยิน เพราะเราไม่อยากนึกถึงอดีตในเรื่องนั้น ปอมมีเมนูไหนป่ะที่แบบฉันไม่อยากกินเมนูนั้น หรือแบบไม่สั่งเมนูนั้น เพราะฉันเคยจบไม่สวย หรือ หรือมีเหตุบางเหตุการณ์ที่มันไม่แฮปปี้อะไรสักอย่างกับความสัมพันธ์ที่มันจบลงไปแล้วอะไรแบบนี้มีไหม
อ๋อ เราเราไม่เราไม่ถึงขั้นคือคือหลักการเดียวกันกับการกดข้ามเพลงใน playlist เราเราบางทีเรากดข้ามโดยที่เราไม่รู้ตัวเหมือนแบบ intro เพลงนี้ขึ้นมาแล้วเราไม่ได้อยากฟังอะ
อืม อืม
เราไม่ได้คิดหรอกว่ามันจะไปขุดความทรงจำเราหรือว่าลึกๆแบบจิตใต้สำนึกมันอาจจะบอกเราก็ได้นะว่าถ้าปล่อยให้เพลงนี้เล่นต่อไปอ่ะมันจะมันจะทำให้เราคิดถึงใครบางคนที่เราอาจจะไม่ได้อยากคิดถึงแล้วเราก็เลยกดข้ามหลักการเดียวกันกับอาหารพอพูดอย่างนี้ก็ฟังดูยิ่งตะกะเข้าไปอีกคือเราไม่มีเมนูที่แบบละเว้นด้วยเหตุผลว่าใครบางคนชอบเลยอ่ะ
อืม อืม
อาจจะเพราะว่าแบบคนแต่ละคนมันมีความชอบที่แตกต่างกันไปเนาะทีนี้พอแบบพอมันเจอคนเยอะๆหลายๆคนเข้าอ่ะมันทำให้ถ้าเราแบบ skip ทุกๆเมนูเหล่านั้นอ่ะเราจะเหลือเมนูให้กินน้อยอ๋อไม่ใช่ผิด <laughs> จริงๆคือเราแค่รู้สึกว่าอืมมันก็ไม่ใช่ทุกครั้งด้วยนะที่กินเมนูนั้นๆแล้วแบบจะนึกถึงขึ้นมา
อืม
แต่ว่ามันจะต้องเป็นเมนูนั้นๆที่เป็นรสชาตินั้นๆน่ะ
อืมหรือในสถานที่นั้นๆอะไรแบบนี้
เช่นแบบ ใช่เหมือนหรือว่าคืออาจจะไม่ใช่สถานที่นั้นแต่ว่าแบบเนี่ยมันเป็นมันเป็นของร้านเนี้ยมันเป็นเมนูเนี้ยของร้านเนี้ยที่แบบมันรสชาติไม่เหมือนที่อื่นน่ะ
อืม
แล้วพอเรากินแล้วเราเรารู้สึกว่าโอ้คิดถึงคนคนนั้นที่ชอบกินสิ่งนี้จังเลยหรือแบบคิดถึงคนคนนั้นที่เคยได้กินสิ่งเนี้ยเป็นเป็นครั้งแรกด้วยกันจังเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันมันก็มีแต่ว่าอาจจะด้วยความโชคดีมั้ง คือเราเป็นคนกินแบบ กินหลากหลายมากแล้วยิ่งทุกวันนี้มันมีแบบพวกแอปพลิเคชันที่แบบมันมีร้าน list เข้ามาเต็มไปหมดอะโอกาสที่เราจะไปกินร้านเดิมๆมันก็น้อยลง
น้อยลง อือ อืม
ใช่แล้วก็เออเราเป็นคนชอบกินมากแต่ว่าจานที่เราชอบจริงๆจังๆเนี่ยมักจะเป็นจานที่แบบไม่ใช่จานแบบที่แฟนเก่าเราหรือว่าคนที่เราเคยแบบคุยลึกซึ้งอะไรใดๆด้วยชอบเพราะเราแบบเหมือนเป็นคนกินอาหารแบบรสเฉพาะประมาณนึงอะไรเงี้ย
อืม อืม
ก็เลยไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องนี้
ถือว่าโชค ถือว่าโชคดีไป
เออแต่ก็แต่ก็แต่ก็มักจะคิดถึงนะหมายถึงว่าสมมติเห็นเมนูอะไรอย่างเงี้ยเราก็มักจะนึกถึงว่าแบบโอ้ยเมนูนี้มันเป็นเมนูที่คุณเอชอบนี่นะแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้ไปไกลกว่านั้นนะก็คือแค่แบบโอ้เป็นเมนูที่คุณเอชอบนี่นะมันจะคล้ายๆกับเหมือนเรานึกขึ้นมาได้ว่าโอ้วันนี้วันที่อ่ะนี่มันเป็นวันเกิดของ
อืม อืม
คนนั้นนี่นะแต่ว่า
วันเดียวกัน
ก็ไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องกันแล้วอะ
อือฮึ
อืมหรือเต็มที่ก็อาจจะแบบทักไปแบบเอ้ยไอเมนูเนี้ยร้านนี้อร่อยนะหรือแบบ
ทีนี้เนี่ย อืม
Happy Birthday นะหรือแบบเอ้ยวันนี้บังเอิญฟังเพลงนี้แล้วนึกถึงนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออแต่เราอาจจะโชคดีเพราะว่าเราเราจบคือสุดท้ายหลายๆความสัมพันธ์เรามักจะ
เป็น
turn กลับมาเป็นคนที่เป็นเพื่อนกันได้อะมันก็เลยทำให้แบบแม้จะนึกถึงก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบตายจากกันไปอะไรอย่างเงี้ยอืม
คือเนื่องจากว่า ถ้าเกิดเหมือนกับปอมพูดนะ มัน การจบอย่างไรเนี่ย มันก็มี ส ผลเหมือนกันนะกับความทรงจำที่แบบเรานึกถึงอะ เช่น ถ้าเกิดเราจบกันแบบไม่ดี ใช่เปล่า แล้วก็ไม่สามารถกลับมาอยู่ในชีวิตกันได้อะ เพลงบางเพลง อาหารบางมื้อ สถานที่บางแห่ง หนังบางเรื่องอะ มันก็อาจจะยังมีอิทธิพลกับเราค่อนข้างมาก เพราะนั่นมันอาจจะเป็นสิ่ง สิ่งเดียวก็ได้ที่ยึดเหนี่ยวความทรงจำระหว่างเรากับเขาไว้อยู่ แต่ในทางตรงกันข้าม ถ้าความสัมพันธ์มันจบลงด้วยดี หรือแม้กระทั่งมันอาจจะไม่ดีในตอนต้น แต่กลับเข้ามาเป็นเพื่อนกันได้ อะไรแบบเนี้ย อย่างน้อยเรา เรากับเขาก็ยังมีกันอยู่ในชีวิตจริงไง แค่แบบอาจจะในแง่มุมอื่น เพลง หนัง อะไรต่าง
อืม
ๆ มันก็จะไม่ได้มีอิทธิพลกับเราได้ขนาดนั้น ทีนี้มันมีประเด็นอย่างหนึ่ง
อืม
เรา เรา พี่กำลังนึกขึ้นมาได้ว่า เฮ้ย สมมุติเราชอบฟังเพลง เคยชอบฟังเพลงเพลงหนึ่งกับเขาอะ แล้วพอเลิกกันไป แล้วทุกครั้งที่เรากลับมาฟังตอนเนี้ย มันอาจจะทำให้เราคิดถึงเขา ซึ่งเราอาจจะไม่ต้องการก็ได้ แล้วเราก็ข้ามไปเรื่อย ๆ ข้ามเพล เพลงนั้นใน Playlist นั้น อะไรอย่างเงี้ย ถามว่าการกดข้ามมันช่วยได้จริงเปล่า หรือว่าเรา เราควรกดข้ามต่อไป หรือว่าเราควรจะแบบฟังจนมัน เพลงเพลงนั้นมันไม่ได้มีความหมายอะไรกับเราอีกแล้วดี
เราว่ามันไม่มีควรหรือไม่ควรหรอก วันหนึ่ง ไม่ว่าเราจะเลือกข้ามหรือเลือกฟัง ถ้ามันไม่มีความหมายกับเราอีกแล้ว เราก็คงจะปล่อยให้มัน เพลย์ต่อไปใน playlist อะ
อืม
เราไม่เห็นความจำเป็นที่เราจะต้องมานั่งกด repeat มันให้มันเล่นซ้ำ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 เพื่อตอกย้ำตัวเองจนกว่าจะไม่รู้สึกอะไรอะ
อือฮึ อือ
อืม คือถ้าสมมุติว่าเราไม่รู้สึกอะไรแล้วจริงๆอะ เราก็แค่ไม่รู้สึกอะไร ไม่ว่าเราจะกดข้ามเพลงนั้น หรือว่าเราจะไม่กดข้ามเพลงนั้นใช่ปะล่ะ แต่ว่าถ้าเรายังรู้สึกอยู่อะ ต่อให้เราฟังมันซ้ำๆ มันก็มีแต่ทำร้ายตัวเอง หรือต่อให้เรากดข้ามมัน
อืม
มันก็แค่ผลัดวันที่จะคิดถึงออกไปอีกหนึ่งวันเท่านั้นเองปะ
อืม ๆ ๆ ๆ เนี่ย เรื่องเนี้ย คือพอฟังปอมพูดแล้วก็นึก นึกขึ้นได้ว่าจริง ๆ แล้วอะ เพลงมันก็ส่วนหนึ่ง แต่วิธีการที่เราจะจัดการกับความรู้สึกของเราเองต่างหาก คือ คือสิ่งที่สำคัญ โอเค
อืม
เรา เราไม่ เราไม่สามารถจัดการความรู้สึกได้แบบว่า ฉันฟังเพลงนี้แล้วฉันจะไม่เศร้าอีกต่อไป หรือฉันฟังเพลงนี้แล้วจะไม่รู้สึกอะไรอีกต่อไป แต่เราว่ามันคือการจัดการความรู้สึกในแง่ของการที่เรา เรามีสติอะ เรารู้ว่าเรากำลังรู้สึกอะไรอยู่ แล้วเราก็จะไม่ปล่อยให้ความรู้สึกแบบเนี้ย มัน มันทำร้ายเราได้มากจนเกินไปมากกว่าหรือเปล่า
อืม เราว่าใช่ หรือว่าจริงๆอ่ะ คือต่อให้หลังจากนั้นมัน เราจะยังคิดถึงคนคนเดิม แล้วเขาก็จะยังอยู่ในเพลงนั้นไปตลอดก็ตามนะ
อืม
แต่ถ้าเราจัดการกับตัวเราได้อ่ะ มันก็คงจะไม่ใช่ความคิดถึงที่ทำให้เจ็บปวดอีกอ่ะ
อืม
มัน มันจะเหมือนแบบ เอ็ม วี เพลงขอของ Lomosonic ใช่ปะ
อืม
ที่แบบไอประโยคที่พูดว่าแบบจริงๆตอนนั้นก็ดีนะ ที่มันฮิตทั่วบ้านทั่วเมืองไปอยู่ช่วงนึงอะไรเงี้ย เราชอบประโยคนี้มากเลยอะ เพราะเรารู้สึกว่าถ้าเรานึกถึงประโยคเนี้ยในแบบที่อยากกลับไปอะ มันเป็นประโยคที่เจ็บปวด แต่ถ้าเรานึกถึงประโยคเนี้ยในแบบที่จริงๆตอนนั้นก็ดีนะ
อืม
ตามความหมายของมันเลยอะ
อืม คือมองในมุมของปัจจุบัน
มัน มัน
ณ ตอนนั้น
อืม
อืม
เรา เรารู้สึกว่ามันก็ มันก็ทำให้เราตระหนักได้ว่าช่วงชีวิตเรามีช่วงเวลาที่สวยงามอะ อืม
เออ ดีจังเลยว่ะ ชอบประโยคเนี้ย คือบางครั้งเราชอบไปมองตรงบทสรุปอะ ชอบไปมองตอน
อืม
ตอนท้ายว่าแบบถ้าจบไม่ดีมันก็คือแย่ ถ้าจบแบบผิดหวังไม่สมหวังก็คือแย่ แต่ในความเป็นจริงอะ เรา เรา เราเชื่อมาตลอดนะว่าชีวิตมันคือเรื่องราวระหว่างทาง จบยังไงไม่แบบ ไม่สำคัญเท่ากับว่าระหว่างทางตอนนั้นเป็นยังไงอะ คือระหว่างทางมันช่วงเวลาที่มันยาวนานมากเลยนะ เช่น เราคบกับใครสักคนหนึ่งสัก
อืม
สี่ห้า ปีอะ สี่ห้า ปีนั้นน่ะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มันอาจจะเป็นเรื่องราวที่ดี ๆ ก็ได้นะ แล้วแบบอาจจะมีแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ตอนจบที่มัน มันแย่อะ แต่คนส่วนใหญ่อะจะเลือกคิดถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ตอนที่มันแย่ ซึ่งจริงๆถามว่าผิดไหมก็ไม่ผิดหรอกนะ เพียงแต่ว่ามาถึงจุดหนึ่งอะ
เป็นสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เจ็บไง
เออ แต่เมื่อ เมื่อถึงจุดหนึ่งอะเราอาจจะแบบลองมองมาย้อนก็ได้ว่าความจริงอะมันก็ยังมี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ผ่านมาอยู่นะ ไม่ได้มองย้อนเพื่อ เพื่อหวนกลับไปนะ แต่มองย้อนให้เพื่อเห็นว่าสุดท้ายทุกความ ความสัมพันธ์ทุกความสัมพันธ์น่ะ มันไม่ได้แย่เสมอไปหรอก มันยังมีเรื่องราวดีๆซ่อนอยู่เหมือนกันอะไรแบบเนี้ย ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกมองเห็นมันหรือเปล่า อืม
อืม ใช่
ตอนนี้ก็เลยคิดว่าน่าจะไปถึงคำถามท้ายๆแล้ว พอพูดถึง พูดถึงเรื่องเพลงเนาะ ถ้าจะถามปอมเนี่ยว่าสำหรับตัวเองเนี่ย ถ้าพูดถึงความสัมพันธ์ทั้งหมดเลยก็ได้นะ ในมุมของตัวเองอะคิดถึงเพลงอะไรมากที่สุด
อุ้ยทำไมไม่เตรียมก่อนเลยอ่ะ จะได้แบบไปนั่งคิดมาก่อน รู้สึกว่านี่ยากมากว่า
ไม่ได้ เราจะไม่ได้คำตอบเราจะไม่ได้คำตอบจริงๆจากเธอ จะเป็นคำตอบที่ดูแบบสวยๆ ไม่เอา ไม่เอา ต้องทันทีเลย รายการนี้ไม่มีเตรียมนะฮะ
มันยากไงมัน
ท่านผู้ฟังไม่มีเตรียม
อ๋อ ถ้าให้พูดถึงความสัมพันธ์แล้วรู้สึกว่าเพลงไหนจะบอกว่ามันดีที่สุดเหรอ
เอาแค่นึกถึงก็ได้ ไม่ต้องบอกดีที่สุด นึกถึงความสัมพันธ์ตัวเองที่ผ่านมาแล้วเพลงอะไรมันลอยขึ้นมา อะไรอย่างเงี้ย
มีเพลงหนึ่งที่เราชอบมาก แต่ว่าจริงๆอันนี้มันเป็น post rock ซึ่งมันไม่มีเนื้อเพลงเนาะ เพลงของมันเป็นของ Explosion in the Sky
อือฮึ
ซึ่งเป็นวง post rock เลย
อือฮึ
ชื่อเพลง First Breath After Coma
อืม
ซึ่งเพลงเนี้ยคือ คือด้วยความอาจจะเพราะว่ามันมีแต่ทำนองด้วยมั้ง แต่ว่าคือโดย โดยเนื้อเพลงของมันอะเราชอบมากเลยนะ เราหมายถึงว่าโดยเนื้อเมโลดี้มันอะไรเงี้ย เรารู้สึกว่ามัน มันมีหวังอะ
อืม
แล้วเรารู้สึกว่ามันสว่าง หมายถึงว่าเรารู้สึกว่ามันเป็นความรู้สึกเหมือนกับเรา เราจมอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่ง แล้วก็อ่ะลองหลับตานึกภาพ เหมือนเราจมอยู่ในน้ำบุ๋งบุ๋ง แล้วก็ แล้วก็มีมือดึงเราขึ้นไปฟึบ แล้วข้างบนก็เหมือนเป็นแบบแสงอะ อืม คือเวลาฟังเพลงเนี้ย เราจะรู้สึกแบบเนี้ยทุกครั้ง แล้วเราก็รู้สึกว่าเวลามีความสัมพันธ์ต่อให้สุดท้ายแล้วมันจะจบลงดีหรือไม่ดีก็ตาม หรือว่าสุดท้าย หรือว่าตอนเริ่มต้นมันจะแบบอิเล็กเคขะหรืออะไรยังไงก็ตามอะ แต่ว่าความรู้สึกของเราเวลามีความรักกับใครสักคน หรือว่าเลือกที่จะอยู่ในความสัมพันธ์กับใครสักคนน่ะ มันรู้สึกเหมือนเพลงเนี้ย มันรู้สึกว่าโอ้ชีวิตนี้มัน มันส่องสว่างเหลือเกิน อืม ไม่ได้บอกว่าตอนนี้ไม่ดี ตอนนี้ก็ดี ตอนนี้ก็เหมือนแบบอยู่ในเซฟโหมดอะ <chuckles>
แต่ตอนนั้นก็ดีเหมือนกันนะ
ใช่ แต่ตอนนั้นก็ดี คนละแบบ
อืม
ตอนนี้คงไม่มีความรู้สึกแบบตอนนั้น ไม่ได้รู้สึกเปล่งประกาย ไม่ได้รู้สึกส่องสว่าง ไม่ได้รู้สึกว่าแบบภาพตรงหน้ามันวิบวับวิบวับอะ เออ แค่ก็สวยงามในแบบที่มันเป็น
อืม
อืม
จริงๆต้องบอกว่าขอใช้ประโยคนี้เป็นประโยคปิดรายการเลยนะ คือหมายความว่า
ทำไมขี้โกงจัง
นะ เป็นคน เป็นคนขี้โกงอย่างเงี้ย จะ เอ่อยิงคำถามยากๆนะ
ทำไมถึงไม่บอกของตัวเองด้วยแล้วอยู่ดีๆก็เอาประโยคคนอื่นไปปิดรายการ
ไม่ ยิงคำถามยากๆก่อน แล้วได้ประโยคสวยๆปุ๊บ ปิดรายการเลยนะ เพราะเดี๋ยวจะจบไม่สวย คือชอบอะ คือชอบตรงที่ว่าสุดท้ายแล้วอะ ชีวิตมันก็เป็นแบบนี้แหละ มันก็มีช่วงเวลาที่สวยงาม คือไม่ว่าเพลงหนึ่งเพลง จะพาเราไปยังเรื่องราวที่จะบวกหรือจะลบ ไม่ว่าหนังหนึ่งเรื่อง อาหารหนึ่งจาน จะพาเราไปยังเรื่องราวในความสัมพันธ์แบบไหน แต่สุดท้ายแล้วทุกเรื่องที่เกิดขึ้น มันก็เป็นแบบนั้นแหละ มันมีทั้งส่วนที่ดี ส่วนที่แย่ ส่วนที่อยากจะลืม และส่วนที่บางทีเราก็น่าจะลองจดจำดู ขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้ความคิด หัวใจและมุมมองแบบไหนของเราเนี่ยเข้าไปในเรื่องราวระหว่างนั้น ก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับ ท่านผู้ฟังทุกท่านด้วยนะ ที่รับฟังรับชมมานะครับ เหลืออีกไม่กี่ อี พี แล้วนะครับ ก็ติดตามกันได้นะครับ ทางทั้ง Spotify SoundCloud Podbean YouTube Google Podcast Apple Podcast แล้วก็ Blockdit นะครับ วันนี้ผมสอนคิดมาก
พาฝัน
ก็ขอพักก่อนนะครับสวัสดีครับ
ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
เพราะทุกช่วงชีวิตมีบทเรียน และทุกๆบทเรียนทำให้เราเป็นเราในวันนี้ พบกับหนังสือเราเติบโตขึ้นในทุกๆวัน โดยคิดมาก นักเขียนผู้มีผลงานหลายสิบเล่ม และมีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งจุดห้า ล้านคน ได้ที่แฟนเพจ Springbooks และทุกช่องทางของ Amarinbooks
อย่าลืมกด subscribe ติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทาง Amarinbooks